ได้ช่วยประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้กับนักท่องเที่ยวที่มา
ไหนเปอร์เซ็นต์ขายรถอ่ะ อ๋อติดต่อบอกว่า
เทศกาลบุญกระทู้เนี่ยจะเป็นเทศกาลส่งท้ายฤดูฝนของเราก่อนที่เราจะเข้าสู่ฤดูหนาวต่อไป ก็ต้องขอนำเรียนในภาพรวมว่าจังหวัดชัยภูมินะคะ การ ประการทั้งปวงนะคะ วันนี้ ในช่วงของปีนี้นะคะที่มาพัฒนาสินค้าอัตลักษณ์ของอำเภอหนองบัวแดง ถึง ยี่สิบห้า ชนิดกำลังจะไลฟ์สดวันที่
มาพูดเป็นภาษาอังกฤษให้ฟังก่อนเนาะเดี๋ยวแปลเดี๋ยวเราแปลตามทีหลังเป็นมาของบนกระทูบเนี่ยเป็นยังไงนะคะ
ใช่ครับ ครับซึ่ง
มัน
พี่สื่อมวลชนก็ก็ กำลังหาคำตอบอยู่บางท่านที่กำลัง search กูไหนที่มีกลิ่นหอมที่สุด
จริงๆผมไม่อยากตอบเลยผมอยากให้มาลองสัมผัสด้วยตัวเอง นะฮะลองลองดูครับลองมาสัม
พี่ๆน้องๆพี่น้องจากบ้าน ลาดวังม่วง บ้าน อันนี้คือใบอ้อม
ค่ะก็จะไปสอนในวัฒนธรรมนะคะ เป็นต้นกระทูบมงคลเนี่ยค่ะต้นเล็กๆใช้แบบโบราณ
นี่เป็นการทำกระทู้โบราณของพี่น้องชาวหนองบัวแดงจากหมู่บ้าน ลาดวังม่วงอำเภอหนองบัวแดงเป็นกระทู้โบราณ พี่น้องชาวอำเภอหนองบัวแดงนะครับและพี่น้องท่านผู้เกียรติจะได้ไปสัมผัสวิถีมีคุณทรงคุณค่าจะบอกว่าทรงคุณค่าต่อความรู้สึกของพี่น้องประชาชนนั่นก็คือประเพณีออกพรรษาบุญกระทู้หนองบัวแดง
ถูกต้องค่ะ
นะครับนอกจากนั้นนอกจากตุลาคมมีบุญกระทู้หนองบัวแดงแล้วถัดไปนะพี่จู
ค่ะ
เดือนธันวาคมงานอะไรนะ
เราก็ไม่
เอ่อสมุนไพรสมุนไพรค่ะ
ครับนะ นะครับเดี๋ยวแน่นอนว่า
เดี๋ยวใช้ อันนี้มีอะไรบ้างคะสมุนไพรก็จะเอาทั้ง
ไม่ปีหน้าก็ปีต่อไปนะครับเราอาจจะเชิญผีตาโขนมา
ใบอ้อมใบเนียมของช่าง
ร่วม
เยี่ยมบ้านเรา
ใบแหลก
ร่วมมาเยี่ยมบ้านเราบ้านก่อนที่เราจะไปเยี่ยม
แล้วก็ผสมกับขุยมะพร้าวนิดหน่อยค่ะ
ผีตาโขนที่ ไปแล้ว ก็ตามข่าวนะ เอ็น เอช เค นะครับแล้วก็ถัดไป เดือนหกบุญอะไรพี่จุ
ใครก็ได้ค่ะลูกหน่อย
บุญ บุญเดือนหก
บุญเดือนหก
ศาลเจ้าพ่อพญาแลแห่บายสี
แห่บายศรีแยกธุระ
อ่า
บ้านเราก็มีผีเหมือนกัน
จ้ะ
บุญเดือนสิบบ้านเซี่ยวน้อยต้นกำเนิด
เพิ่งผ่านไป
นี่ก็ได้รับ
นึ่งแล้วเราก็เอามาตากให้แห้งค่ะ
ความสนใจยิ่งจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ
แล้วก็เอาขุยมะพร้าว
นางสาวสุรีวรรณนาคาสาย
เป็นเชื้อเพลิงค่ะ
นะครับนี่นายกเนี่ยบอกว่าอันนี้เห็นได้ไปก็ก็ให้หลวงสาว
มันทำแน่นๆใช่ไหมคะใช่ค่ะ แล้วก็มาพันให้แน่นๆค่ะ
แล้วก็คือลูกยายเหลือภาษาอีสาน
เออ เอ อ ลูกหลานเจ้าพ่อพญาแล
ตัวนี้
เออลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลนะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด บ้านหนองเขื่อนอันนี้ก็มีความโดดเด่นแตกต่างที่ วันนี้วันที่ยี่วันที่พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหก
อันนี้เราอหย่างครับเนี่ย
นี่พันกระทูบครับ
สิบเจ็ดเป็นวันที่จังหวัดชัยภูมิโดย
แล้วเราตรงพุยพุยมันนี่เห็นอย่างครับ
ทางอำเภอ
เฮ็ด เฮ็ดจะเฮ็ดให้มัน
หนองบัวแดงร่วม
นะครับ
งามนี่แหละครับ
กับ
ประดับประดา
อ๋อว่าเป็นเหมือนเหมือนเหมือน
สำนักงานท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดชัยภูมินะคะ
แล้วเวลามันไปมัด
อ๋อมันจะมองเป็นคล้ายๆดอกไม้หรือยัง
แล้วก็มีหน่วยงานทททมาร่วมสนับสนุนด้วย
อ่าใช่ค่ะ
จะได้งาม
นะครับและที่
หลายภาคส่วน
แล้วมันจะได้ย้อมสีมักสีใดก็ย้อม
ใช่ และหน่วยงานราชการทุกภาคส่วนแม้แต่พี่น้องประชาชนชาวอำเภอหนองบัวแดงก็ตาม
มักสีแดงสีขาวสี ย้อม
และพี่น้องลูกหลานเจ้าพ่อปัญญาที่
อืมครับ
ถ้าสีขาวก็ต้องย้อมยาก
รู้และทราบถึงประเพณีที่ควรค่าและอยู่กับ
ครับ เอาสิจัดขึ้นมื้อใดของงานกระทูบนี่
วันที่เท่าไหร่
ชัยภูมิและสร้างความโดดเด่นสร้างเศรษฐกิจให้เกิดขึ้นกับชัยภูมิเนี่ย
สิบสามวันที่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกนะครับ
นี่หนึ่งในสี่ประเพณีหลัก
ที่อำเภอหนองบัวแดงครับ
เป็นเดือน
ค่ะของจังหวัดชัยภูมิ
เดือนตุลาคมครับ
เดือนตุลาคมเขาจัดแบบนี้ทุกปีป่ะครับ
เรียกว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกด้วยนะคะ
จัดแบบนี้ทุกปีครับ
ครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
ของชัยภูมิที่มีความโดดเด่นที่เป็นอัตลักษณ์แตกต่างจากจังหวัดอื่นโดยสิ้นเชิงแน่นอนนะครับน้องนาทีพี่ชาตรีพี่ไทยแล้วก็สื่อมวลชนที่รักทุกท่านที่มาในวันนี้ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูง
ฝาก
ภูนางสาวสุริวรรณนาคาใส นะครับท่านวรวุฒิชวีชัย
ก็เป็นยาบำรุงด้วยค่ะ
เราไม่มีรูปแบบ
เป็นยาบำรุง
ที่ตายตัวในเรื่องของการจัดงานแถลงข่าว
คนสมัยโบราณจะใช้ เป็นน้ำชาหรือว่า
นี่คือชัยภูมิบ้านเรา นะครับผมเชื่อมั่นว่าท่าน
ใส่กับหอยยาสูบอะค่ะ
นายก
อืม
แล้วก็
เทศมนตรี
อืม
จะมีกลิ่นหอม
ตำบลหนองบัวแดงก็ตาม
อืม
ค่ะคนโบราณใช้กัน
ท่านนายอำเภอหนองบัวแดงก็ดีกำนัน
เราก็เลยอนุรักษ์ไว้เอามาทำเป็นกระทู้โบราณ
กำนัน ทั้งแปดตำบล
อืม
คนสมัยโบราณก็ใช้
นะครับหรือผู้ใหญ่บ้านทั้งหนึ่งร้อยสามสิบหมู่บ้านก็ดีและรวมไปถึงพี่ๆน้องๆลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลทั้งสิบหกอำเภอใช่ไหมพี่จุ๊
สมัยโบราณก็จะใช้ใบตองแห้งเนี่ยค่ะ มาพัน แล้วก็ให้มีกลิ่นหอมเวลาจุดถวายพระพุทธเจ้าช่วงออกพรรษาเนี่ยค่ะ
นะครับที่ต่างคนต่าง
อืม
ก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆไม่เหมือนธูปสมัยใหม่ที่แบบว่าไฟ
ท่านก็บอกว่าถ้า มางานออกพรรษาต้องมาที่
อืมมันจะหอมคือกลิ่นสมุนไพร
แน่นอน
อำเภอหนองบัวแดง
ค่ะเวลาจุดก็จะอ่อนๆค่อยๆไหม้ไปค่ะ
ใช่ นะครับแต่ก็ตั้งตารอคอยว่าจะถึงหรือยังจะ
อืม
เอาผมขอไปดูด้วยนะครับผมขอหนึ่งสองสามสองสาม
และผู้ที่จะมีส่วนผลักดันสนับสนุนการจัดงานทุกประเพณี